คุณกามะทีมบอกว่าพี่เจเล่าวันแรกที่พี่เป็นล่ามให้ฟังหน่อยครับ
เอาวันแรกก่อน วันแรกนี่คือแบบ
โอ้โห
เผามาหลายช่องเลย
เอาวันแรกเลยใช่ไหม
เผามาหลายช่องเลยเหรอ
เผามาหลายช่องแล้วเรื่องนี้
เอาวันแรกเลยเหรอ
แบบวัน
อ่ะวันแรกเป็นยังไง
แรกที่มาซ้อมเนี่ยมากับแก๊งเขาเลย แม็ก
อืม
แดกที่ สามคนเนี่ย บอกโอ้แล้ววันแรกมาซ้อมที่มิยันโซวานะครับผมเพิ่งมา
อ๋อ
นี่
อืม
พี่แกล่อมาแบบกลิ่นนี่หึงเลยแบบกลิ่นแบบ
เกือบมาไล่เกือบ
มังคุดเลยแบบมังคุดเน่าเลยอ่ะ เมาไม่โอ้โหวันแรกผม พี่แบบคิดในใจ จะไหวป่ะวันนี้น้ำคู เมาเลยเมามาแบบโอ้ไม่มีสภาพเลยอ่ะ
เออ
แต่พอหลังจากนั้นแกก็ ต้องเปลี่ยนเพราะแกมาต้องมาทำงานกับคนญี่ปุ่นก็เปลี่ยนไปจนแบบรู้ว่าเราควรกิน
เออ
limit ประมาณไหนอะไรเงี้ยก็ผมว่าการได้มาอยู่ที่นี่เป็นแบบ ถาวรอ่ะมันได้เรียนรู้
อืม
การใช้ชีวิตทุกอย่าง
อืม
เพราะเราต้อง เรียนรู้ตามเขาไปเราต้องมีวินัยในการแบบ
อือฮึ
ใช้ชีวิตในอาชีพของเราอะไรเงี้ย
อืม